Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องของการสร้างแบรนด์ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกได้จริงๆว่ามันมีอะไรมาจากข้างในนะฮะ เราต้องบอกว่าผู้ประกอบการที่เริ่มสร้างแบรนด์เนี่ยทุกคนเองก็อยากให้แบรนด์ที่ตัวเองปลุกปั้นขึ้นมาเนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ได้รับการยอมรับและได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า ซึ่งการจะไปถึงจุดที่ลูกค้ารับรู้ถึงจุดยืนของแบรนด์นั้นๆ จะต้องใช้ทั้งเวลา การรอคอย การวางแผนที่ดีตั้งแต่วันแรกนะครับ Investopedia ให้คำจำกัดความของคำว่า brand awareness ว่าเป็นขอบเขตที่ผู้บริโภคคุ้นเคยกับคุณสมบัติที่โดดเด่น หรือภาพลักษณ์ของสินค้าหรือบริการของยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง ซึ่งการมีภาพลักษณ์แบรนด์ที่ดีหากเปรียบเป็นคนก็เหมือนคนที่มีเสน่ห์น่าคบหา ได้รับความไว้วางใจจนเป็นที่ยอมรับในสังคมอย่างกว้างขวางนะครับ จากผลสำรวจโดย Forbes พบว่าลูกค้ากว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้ความเห็นที่ว่า หากแบรนด์สามารถสร้างความไว้วางใจได้ เขาจะยินดีที่จะแนะนำแบรนด์นั้นให้กับคนที่รู้จักรอบตัว และอีก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ กล่าวว่าจะรู้สึกอยากใช้ผลิตภัณฑ์และบริการเดิมซ้ำๆอยู่เสมอ กับแบรนด์ที่พวกเขาให้ใจไปเรียบร้อย จะเห็นได้ว่าสิ่งสำคัญคือธุรกิจที่มีการรับรู้ถึงแบรนด์ awareness ที่ดี มีโอกาสเติบโตต่อเนื่องจากการกลับมาจับจ่ายใช้สอยของลูกค้าเก่ามากถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความไว้วางใจของลูกค้า ความภักดีของลูกค้ากลายเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความสำเร็จระยะยาวของแบรนด์ไปโดยปริยาย เพราะแบรนด์ที่ดีจะถูกจริตลูกค้า ไม่ใช่แบรนด์ที่คอยบอกว่าตัวเองดีอย่างไร แต่เป็นแบรนด์ที่ลูกค้าสามารถรับรู้ได้จากภายในว่าแบรนด์นั้นดีอย่างไร แบรนด์นั้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็พอไว้ใจแล้วก็เลยอยากแนะนำบอกต่อนั่นเอง แต่การที่แบรนด์หนึ่งจะก้าวไปถึงจุดที่สามารถรับรู้ได้จากภายในว่าแบรนด์นั้นดีจริงๆ ลูกค้ามีความไว้วางใจมากพอเนี่ยนะครับ จะต้องทำยังไงนะฮะ สิ่งที่เป็นหัวใจอันหนึ่งเลยในการสร้างแบรนด์นะครับก็คือว่าความรู้สึกที่ลูกค้ารู้สึกได้จากข้างในเนี่ยเพราะว่ามันมีอะไรมันมีอะไรสักอย่างอยู่นะมันมีของอะไรบางอย่างอยู่ ที่เขารู้สึกว่าสิ่งนี้เนี่ยไม่สามารถหาได้จากที่อื่น โดยวิธีคิดอันนี้เนี่ยนะครับสามารถนำมาปรับใช้กับธุรกิจของเราได้เช่นกันนะครับเราลองมาไล่ดูกันทีละเรื่องนะครับ อันแรกเนี่ยคือเรื่องของการกระตุ้นให้ลูกค้าแสดงความคิดเห็นนะครับ การสื่อสารแบบสองทางเนี่ยย่อมดีต่อการรับรู้ของแบรนด์เนี่ยมากกว่าการสื่อสารแบบทางเดียวนะฮะ การที่แบรนด์มีช่องทางให้ลูกค้าแสดงความคิดเห็นต่อผลิตภัณฑ์และบริการ เป็นการแสดงให้ลูกค้าเห็นว่าแบรนด์ของคุณกำลังสนใจที่จะรับฟังความต้องการของพวกเขาจริงๆ การรับรู้แบบนี้เนี่ยการสร้าง two-way communications การสื่อสารสองทางเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเรามีที่ให้ลูกค้าคอมเมนต์แต่เพียงอย่างเดียว มันคือการตอบอย่างใส่ใจ และการนำปัญหาของพวกเขาหรือสิ่งที่พวกเขาไม่ชอบเนี่ยไปแก้ไข แล้วก็นำสิ่งที่เป็นสิ่งที่เขาชอบเนี่ยไปทำให้มันแข็งแกร่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้น การต่อยอดทางความคิดจากความคิดเห็นของลูกค้าเนี่ยนะครับคือการเอา feedback ที่ได้รับมาเนี่ยไปพัฒนาต่อไม่ว่ามันจะเป็น feedback ทางด้านบวกหรือลบก็ตาม การทำแบบนี้จะช่วยธุรกิจของคุณสามารถตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคได้และสื่อสารไปถึงลูกค้าเนี่ยแบบที่ไม่ต้องเดาเองว่าลูกค้าคิดอะไรอยู่นะฮะ เพราะว่าเรามีคำตอบอยู่แล้วว่าอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ดี กระบวนการในการเก็บ feedback เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแก่การลงทุนยิ่งในแบรนด์อย่างทุกวันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่ามันมีช่องทางที่ลูกค้าจะ feedback นี่เยอะมากเลยนะฮะ ผมลองไล่ให้ดูเล่นๆแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเอาแบบเดิมๆเลยเนี่ยนะฮะก็คือ call center นะฮะอันนี้ถือว่าเป็นช่องทางที่ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับลูกค้ามากเพราะว่าได้พูดคุยกับลูกค้าแบบ real time เลยนะฮะแล้วการพูดคุยใน call center เนี่ยนะครับในบริบทของความเป็น call center เนี่ยมันไม่ใช่การแค่ถามตอบคำถามเดียวส่วนใหญ่มันจะคุยกันหลายเรื่องหลายประเด็นนะฮะ ช่องทางทางโซเชียลมีเดียก็เป็นอีกทางหนึ่ง ถ้าลูกค้ามา inbox มาหาเราอันนี้เราอาจจะเห็นตรงๆนะครับแต่ว่ามันจะมีช่องทางที่เราต้องไปตามเก็บโดยอาจจะต้องมีเครื่องมือมาใช้เช่นลูกค้าคอมเมนต์ถึงเราอาจจะเป็นในโพสต์ของของเอ่ออาจจะไม่ใช่เป็นโพสต์ของแบรนด์เราด้วยซ้ำนะฮะแต่เขาพูดถึงแบรนด์เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผ่านโพสต์อันนั้นเช่นอาจจะเป็นโพสต์รีวิวแบรนด์คู่แข่งก็เป็นไปได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ และยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมายเช่นการพูดถึงของลูกค้าในโซเชียลมีเดียที่เป็นลักษณะที่ไม่ได้พูดถึงแบรนด์เราตรงๆแต่เป็นการบอกถึงความเห็นหรือ feedback กับสินค้าและบริการของเราก็ได้นะครับความสำคัญก็คือเก็บแล้วก็ ตอบแล้วก็นำมาปรับปรุงนะฮะเอาแค่เรื่องเก็บอย่างเดียวเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกที่ที่ลูกค้ามาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็น แล้วเราจะไปเก็บข้อมูลมาได้โดยง่าย อันที่สองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญมากในยุคใหม่ยุคนี้นั่นก็คือการหลีกเลี่ยงกลยุทธ์การตลาดแบบฉาบฉวย เรื่องหนึ่งที่ต้องคำนึงเกี่ยวกับการทำการตลาดเกี่ยวกับในยุคนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าเราไม่ควรที่จะใช้กลยุทธ์การตลาดที่ฉาบฉวยเพราะว่า มันอาจจะสร้างความตื่นเต้นได้ในระยะสั้นนะครับแต่มันจะไม่สร้างคุณค่าในระยะยาวต่อแบรนด์และหลายครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าทำผิดไปนิดนึงเนี่ยนะฮะบางทีมันสร้างผลลบต่อแบรนด์ในระยะยาวด้วยซ้ำจริงอยู่ว่าเทคนิคการพยายามดึงดูดความสนใจให้คนเข้ามาเห็นแบรนด์เราเยอะที่สุดเข้ามาเว็บไซต์เรามากที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ดี เราอาจจะเรียกเรียกเรื่องนี้ว่า traffic เนี่ยนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ traffic เยอะอย่างเดียวจะดีนะครับมันจะต้องเป็น traffic ที่มีคุณภาพด้วยนะฮะ ช่องทางการซื้อขายผลิตภัณฑ์และบริการของคุณเนี่ยนะครับ ก็สำคัญมากเช่นกัน วิธีการลัดที่เราเห็นเราผมคิดว่าอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเช่น ตรงไปตรงมาเลยคือโฆษณาเกินจริง อันนี้ไม่ดีแน่นะฮะ overclaim นะครับ หรือพวก clickbait อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ คืออย่างที่บอกฮะเพิ่ม traffic ระยะสั้น แต่ระยะยาวเนี่ย มันสร้างความไม่ไว้วางใจต่อแบรนด์ แล้วก็มีแนวโน้มจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสูญเสียความไว้วางใจต่อตัวธุรกิจทั้งหมดเนี่ยในระยะยาว ความซื่อสัตย์ในการนำเสนอแบรนด์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ผลดีต่อความซื่อสัตย์ก็คือ หากมีลูกค้าซื้อผลิตภัณฑ์และบริการของคุณเนี่ยนะครับ ก็คุณสามารถจะตอบสนองตามความหวังของเขาได้ เพราะว่าเราซื่อสัตย์ตั้งแต่แรก เขาก็รู้ว่าเราบอกอะไร เขาควรจะคาดหวังอะไร สิ่งนี้จะสร้างความไว้วางใจระหว่างคุณและลูกค้า สร้างรากฐานที่ดี จนมีแบรนด์ awareness ที่แข็งแรงพอที่จะรักษากลุ่มลูกค้าเดิมให้กลับมาซื้อสินค้าและบริการของเราได้อีกนะครับ อันที่สามนะฮะ อย่าลบความคิดเห็นเชิงลบ การทำธุรกิจในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไม่ว่าเราจะทำสินค้าออกมาตั้งใจทำแค่ไหนดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้เหมือนกันหมด จะต้องมีคนที่ไม่ชอบสินค้าของเราบ้าง จะต้องมีคนที่รู้สึกไม่พอใจกับบริการของเราบ้าง แต่การได้รับความคิดเห็นเชิงลบเหล่านี้เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ดีในการนำมาปรับปรุงสินค้าของเรา เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีความคิดเห็นเชิงลบเหล่านี้เลย หรือว่าเราไม่สนใจเนี่ยนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราไม่ใส่ใจถึงความรู้สึกของลูกค้า เวลามีความคิดเห็นเชิงลบเข้ามาเนี่ยนะครับ พยายามอันดับแรกอาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยใจเย็นลงสักหน่อย แล้วก็ถามว่าทำไมถึงไม่ชอบ อะไรที่ไม่ตอบโจทย์ แล้วก็น้อมรับอย่างถ่อมตัว นำความคิดเห็นเหล่านี้เนี่ยไปปรับปรุงแก้ไขในอนาคต เรื่องต่อไปนะครับ ลูกค้าเนี่ยเหมือนเพื่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะปฏิบัติต่อลูกค้าเนี่ยเหมือนเพื่อนเช่นกัน เราอาจจะเคยได้ยินนะครับคำกล่าวที่ว่าลูกค้าคือพระเจ้านะฮะแต่ก็ก็ต้องบอกตรงๆว่าความคิดอันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในยุคหลังๆเนี่ยก็เริ่มไม่ค่อยจะจริงซะทีเดียวแล้วนะครับ ในความเป็นจริงผมรู้สึกว่าลูกค้าเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเป็นพระเจ้าของใครนะฮะ แต่ว่าการมองลูกค้าเป็นเพื่อนเนี่ยอาจจะเหมาะสมมากกว่านะครับ เหมือนเพื่อนเรา เรามีเพื่อนเนี่ยเราก็อยากจะ นำสิ่งดีๆไปให้เพื่อนใช่ไหมครับ มิตรภาพของเพื่อนเนี่ยเริ่มจากความไว้วางใจและความเคารพซึ่งกันและกัน ดังนั้นความสัมพันธ์ของเรากับลูกค้าเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักในบริบทนี้นะครับ การปฏิบัติต่อลูกค้าเหมือนเพื่อน มีนัยยะที่มากกว่าแค่การทำการตลาดที่ดูเป็นมิตร และบริการที่ดี ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เราไปหาเพื่อนด้วยเหตุผล ที่ต้องการอะไรบางอย่างเสมอ เช่น ขอความช่วยเหลือ ขอความคิดเห็น หรือว่าอาจจะขอให้ช่วยตัดสินใจในบางเรื่อง การรักษาคำมั่นสัญญากับลูกค้าเนี่ย ก่อนที่แบรนด์จะสื่อสารอะไรออกไปเนี่ยย่อมต้องพิจารณาอย่างละเอียดว่า เราสามารถที่จะทำตามสัญญาได้หรือไม่ รายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้เนี่ยแหละครับที่มีผลต่อความรู้สึกในจิตใจของลูกค้าอย่างมาก เหมือนกับเพื่อนเราเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราสัญญาอะไรกับเพื่อนแล้วเราทำได้ทุกครั้งเนี่ยนะครับเพื่อนเราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไว้ใจได้เชื่อใจได้นั่นเอง อันต่อมาก็คือเรื่องของ loyalty program นะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่สามารถนำมาต่อยอดอะไรได้เยอะมากนะครับ การรักษาฐานลูกค้าและสร้างความไว้ใจในระยะยาวเนี่ยแบรนด์ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าสิ่งที่กำลังสื่อสารออกไป สามารถสร้างแรงจูงใจให้เขาอยู่กับเราได้ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือการจัดโปรแกรมพิเศษเพื่อลูกค้าเก่าที่อยู่กับแบรนด์มานาน การให้ข้อเสนอบางอย่างที่พิเศษกับลูกค้าโดยเฉพาะแต่ละคนนะครับ สมัยนี้ทำได้แล้วด้วยเทคโนโลยี สมัยก่อนทำยากเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขายของที่มัน มีลูกค้าเยอะๆเนี่ยอาจจะยากนิดหนึ่ง แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยด้วยเทคโนโลยีเนี่ยสามารถทำได้นะครับ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเออแบรนด์นี้รู้จักฉันน่ะแล้วก็ แล้วก็เห็นคุณค่าด้วย ของความสัมพันธ์อันนี้ มันมีผลสำรวจชิ้นหนึ่งของ ไอ เอ็น ซี นะครับพบว่าลูกค้าเก่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมีแนวโน้มจะซื้อโปรแกรมพิเศษที่ทางแบรนด์จัดเตรียมไว้มากกว่าลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แต่การสร้างแบรนด์ awareness และแบรนด์ loyalty จำเป็นต้องใช้ อย่างที่บอกครับเวลาและทรัพยากรที่ลงทุนไปก่อน เพื่อให้ได้มาซึ่งผลกำไรทางจิตใจที่ประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยมีผลต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์เป็นอย่างมากแม้การสร้างแบรนด์ awareness จะไม่มีมาตรวัดที่ชัดเจนไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะครับว่าจะต้องทำแบบไหน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมคิดว่ามันคือ mindset ครับว่าเราต้องเริ่มต้นจากความตั้งใจดีก่อนนะฮะ แล้วก็เราต้องพยายามเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้อะไร หาจุดลงตัวระหว่างแบรนด์กับลูกค้าให้เจอ สื่อสารอย่างซื่อสัตย์ใช้เวลาศึกษาอย่างละเอียดเพื่อบริหารความรู้สึกของลูกค้าให้ได้ เมื่อมีสิ่งที่อาจจะเป็นข้อมูลข้อความความรู้สึกในทางลบเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องเก็บมาแล้วก็พิจารณามานำมาปรับปรุงแก้ไขสินค้าและบริการของเราให้ดีขึ้นนะครับ แบรนด์ไหนที่มีพลังในการสื่อสารจนลูกค้ารู้สึกได้จากภายในถึงความจริงใจที่มีให้กันเนี่ยมันเปรียบเสมือนการพบเจอขุมทรัพย์ล้ำค่าที่จะช่วยให้แบรนด์มีความมั่นคงในระยะยาวนะครับ เหมือนที่สกอตต์คุกผู้ร่วมก่อตั้ง Intuit เคยกล่าวไว้ว่า แบรนด์ไม่ใช่สิ่งที่เราบอกกับผู้บริโภคอีกต่อไปแต่มันคือสิ่งที่ผู้บริโภคบอกต่อกันและกันต่างหาก และเช่นเดิมนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเพลินเพลินบายกรุงศรีกูรูเรื่องเงินเรื่องง่ายอ่านได้เพลินเพลินที่กรุงศรี ดอท คอม เขารวบรวมบทความดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินและไลฟ์สไตล์จากผู้เขียนหลากหลายท่านมาไว้ครับ อย่างเนื้อหาใน อี พี นี้เองเนี่ยทางผมเองก็มีเขียนเป็นบทความไว้ในกรุงศรี ดอท คอม ด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.